ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ak AutoeXpert แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าสนใจที่สุด สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถบ้านสุดหรูจาก BMW รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนกำลังตั้งตารอไม่เพียงแค่ความหรูหราและความล้ำสมัยของแบรนด์ระดับโลก แต่ยังรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่สมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด BMW Motor Home สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกลทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทั้งระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และฟีเจอร์ภายในที่รองรับการอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบาย ตัวรถใช้แพลตฟอร์มที่เน้นความแข็งแกร่งแต่น้ำหนักเบา ส่งผลให้มีประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมและประหยัดพลังงานมากขึ้น ภายนอกของ BMW Motor Home สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ที่ผสานความโฉบเฉี่ยวของรถยนต์หรูเข้ากับรูปทรงของรถบ้านได้อย่างลงตัว โครงสร้างรถมีความทันสมัยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ระบบกระจายแสงอัจฉริยะช่วยให้ขับขี่กลางคืนปลอดภัยมากยิ่งขึ้น กระจกรอบคันใช้ระบบกันร้อนและลดเสียงรบกวนจากภายนอก ล้อแม็กขนาดใหญ่พร้อมระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการเดินทางไกลและหลากหลายภูมิประเทศ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรอย่างชาญฉลาด มีโซนนั่งเล่นพร้อมโซฟาที่ปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนได้ มีโต๊ะพับสำหรับทำงานหรือรับประทานอาหาร ภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นเบาะหนังแท้พื้นไม้จริงและแสงไฟเลดที่ปรับระดับได้เพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนทำให้ทุกพื้นที่ภายในเย็นสบาย ระบบเสียงพรีเมียมรอบทิศทางเพิ่มประสบการณ์บันเทิงให้เต็มอิ่มในทุกการเดินทาง ห้องครัวภายในรถมาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน เช่นเตาไฟฟ้าเตาอบไมโครเวฟตู้เย็นขนาดใหญ่และอ่างล้างจานสแตนเลสมีตู้เก็บของสำหรับเก็บภาชนะและอาหารแห้ง ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในแบบเคลื่อนที่ได้อย่างลงตัว ห้องน้ำมีขนาดพอเหมาะพร้อมฝักบัวอาบน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นและสุขภัณฑ์แบบใหม่ที่ประหยัดน้ำและใช้งานง่าย สำหรับขุมพลัง BMW Motor Home สองพันยี่สิบหก เลือกใช้เครื่องยนต์ไฮบริดหรือพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบตามแต่รุ่นย่อยที่เลือก ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้อัตโนมัติตามลักษณะเส้นทาง การชาร์จไฟสามารถทำได้ทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี Fast Charging ซึ่งรองรับการชาร์จไวภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีทำให้สะดวกในการเดินทางระยะไกล ระบบความปลอดภัยใน BMW Motor Home สองพันยี่สิบหก ถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนจุดอับสายตาระบบรักษาเลนระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่อัตโนมัติระดับ สาม ที่สามารถควบคุมรถให้เคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องจับพวงมาลัยในบางสภาวะ ความพิเศษของรถบ้านรุ่นนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ BMW ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อชาร์จพลังงานเสริมในขณะจอดพัก รองรับการใช้ไฟฟ้าภายในโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องกำเนิดไฟตลอดเวลา ยังไม่รวมถึงระบบสมาร์ทโฮมที่ควบคุมอุปกรณ์ทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟปรับอุณหภูมิหรือควบคุมเสียงเพลง BMW Motor Home สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางพร้อมความสะดวกสบายระดับพรีเมียม ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์แบบครอบครัวหรือการเดินทางแบบคู่รัก ด้วยราคาที่อาจจะสูงกว่ารถบ้านทั่วไป แต่ก็คุ้มค่ากับคุณภาพที่ได้รับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถบ้าน หรือต้องการไอเดียใหม่ๆสำหรับการใช้ชีวิตแบบโมเดิร์นอย่าลืมกดติดตามช่อง Ak AutoeXpert ของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ